บางนี่ไปเคลียร์คลิป
ไปอีนะมันไปเองมันเบิ่งดีกว่า
บานอย่าลูกพ่อมา
พักแล้วพักแล้ว
ห้านาทีนะฮะเรียบร้อยนะฮะ
ลงเคียง
มา ไม
โอ้ย่ อย่า อย่าอย่าอย่า อย่า กินแบดเบิร์ด
พักแล้วพักแล้วลงเคียงแล้ว
นี่ผักติ้วเดือน กินกับ แล้วมาอย่างเดือน
เก็บมากินเนี่ย
ผักติ้วกินได้ผักติ้วเนาะ
ยัง
ปีนมัน กินรถมันจะเป็นยัง
ได้จะครึ่งกระทังเนาะก้อยจะกระซ้ำหนึ่ง
ปาดโธ่ ไปจัดงานดองได้แล้วเลยฮะ
<laughs> ดองก้อยกะปอม
โอ้คนความมาหมักก้อยกระ
อืม
บอตัวดำมันคือแค่ผูมันฝนตก
ปอม คือนี่ยังเบิ่งแดดเปี้ยงเปี้ยง
เบิ่งนี่ก็หูมันขึ้นมา มัน
นอนก่อนมันหนาว ไปเคลียร์คลิปกูอย่าไอ้ขี้เดียด
บ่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  มาเอาวีมา
เออ ชอบหนึ่งยังเอากูมาลงอยู่
โอ้เจ้าเจ้าขี้มูอีกเลยนะ
มันในติ๊กต็อกบักเดือนนะ
นี่คือ
นี่ หนุ่มโตๆเดือนว่า
อ่าอ่าอ่า
หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะ เบิ่งกูกูจะเขาเออกูจะเขาไปเบิ่งไอจีมึงไอจีเดือนเดือน
เข้าไปเบิ่ง
ไอจีมึงน่ะมีหยังก่อน
นั่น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 
นุ่มเป็นนุ่มเดือนวะ
อ๋อตัว หาง
อืมชิ้นเป็นชิ้น ปาดโธ่ ชิ้นคักอีหลีพี่น้องเอ้ย
ไม่มาก่อยไม่ดำ
ฮะ
มาก่อยไม่ผมก่อยเป็น
โอ้พอแล้ว
เอาบักอันนี้เว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวบักเดือนลืมส่งอะไรกู
กดดูหาบ่หา เนี่ยเอา เข้าไปเบิ่งเข้าไปเบิ่ง
อึ๊ก ฮอต
เออ
อย่าว่าพักมือใส่นำ
มาดูเต็มโทรศัพท์ เอาลง ติ๊กต็อก ดู
อ่าอ่าเขาเนี่ย เรื่องของมือถือ
กินข้าวอยู่ว่าดอนปีนะคือคือว่าคักๆเนาะดำ
ปีใดปีใด จักจักกูบ่จักนำ
โอ้ยมือมือว่างกันนี่นี่นะ
จักจักกูบ่จักนำ
ยาใช่บ่ล้มบ่ล้ม
กูสะฮู้บักเดือน
ป๊าด ตัวเดียวนี่หลายเติบอยู่
อยู่นะ อ๋อ เอาดีใจทั้งนั้นเลยนะฮะ
โอ้ไม่
พัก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 ก่อน
มันจะบอกขำก่อนบ่ได้ดำไปนะ
โอ้ยฮักหนึ่งโมง
จัดว่าไปหอมขับก่อนนะ
อ๋อโถ่เครื่องกระซ้ำ
ทางบ่อยากสู้
ชิ้นก็ชิ้นเนาะในหางมันนี่ป๊าดโธ่ ชิ้นหลายนี่
โอ้มาเลย ดับไหม
บ่ได้บ่
โอ้ใส่โก้เด้อ ไม่ไปจังเลยนะ
ผู้สาวแท็กมึงเดือน
สาวสิอีก ข่อยสิมีผู้เสผู้สาวบ่ บ่คือโต
นั่นน่ะ
บ่คือโต
เราเราแท็กมึง
สาวสิได้อีก
แล้ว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  ก้อยๆเด้อบัดนี้
ดำ
อืม มามา
เอา
มาก่อนมาก่อน
<coughs> ใส่ใส่หยังหม้อบ่
เห็นแล้ว เออหมอ
ไอ้เบลนั่นเฮ็ดเป็นเฮ็ดแซ่บเฮ็ดดู
มาบ่แซ่บปานใดเห็นแล้วเห็นแล้ว คือคือกันกับ ก้อยหนูก้อยหยังธรรมดาเรานี่ ก้อยกุ้งก้อยหยังล่ะวะ
นุ้ยน่ะปลาบ่
เดียวกันเบิดก่อย
อืม
ชามหมาพอบ่วะ
เส้น
เขาเด้ท้องจะลอก
มันสิบ่สมสิบ่สมโพดบ่
เงี้ยเนี่ย
ว้า
จักแหละ
มื้ออาหารหน่วยยังบ่สุก เผ็ดเผ็ดเผ็ดเดี๋ยว
นึกว่าน้ำพองว่าว่า
ลมบ่มี
ไปวะนะมันผัก กำลังขี่เรือออกไปกลางน้ำบ้านผัก สัตว์อ้อออกมาเมืองกับเซเสือสุสีรอเลย
ดอก
พี่พี่แก้เสือซูซี่มาให้หนูหน่อยเมือง หนูจะใส่ ยัง
จะนำปลาแดกก็
ไปเด็กก็ไม่ได้อู้
เนี่ยมันคักเลย
ปลาแดกสดเลย ช่องหมากบ่ ฮะ
ยัง
บ่ดำ ใส่ช่องหมากบ่
โอ้ยสี่
ใส่ชามบ่
เห็นที่ดาว
กูใส่น้ำปลาเอา
บ่เอา
จะปลาเลยเลย
ช่องหมากก่อน
โอ้ย มันมากกะมับกับปุ้ย
ไม่ได้ครับ
มากกันเลยดิ
ไม่ได้ครับ
เอ้าทงไปไหนวะ โอ้โอ้โอ้
เอาธงไปไหนวะ
ทงหยัง
ธงยาง
อย่าได้หัว พันเป็นเป็นได้
เอามาเห็ดเลยครับ
เบิ่งเบิ่งสิเฮ็ดมันขึ้นสิออกขึ้นยา
อืมนี่ไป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 โอ้ย คุณบ่มีส่วนเกี่ยวของอะเบิ่งผมไปนั่งทาพุ่น
เออนั่นหากินแล้ว
อืม
ใครมีเกี่ยวถอยไป ก็เจียวบักคามกินเลยเด้อ
พื้นที่มันแคบ พื้นที่มันแคบ
ทงยางคนนี้บริยางเดียว
เอา
ขันเห็นปะ
คือสิผสมนั่นแหละ บักกอกอะ เมื่อ เมื่อนะขันไปขันมาทุกอย่างก็
เล็บยาวโพด เอาเลย
บ่ต้องเอาออกเด้อบักกอกเด้อมันจังหลาย
อืมขันสมเนาะ
พอแล้วเนาะ
โอ้ปลาดำเลย
มาซิมด้วย
ต้องเบะนี่เร็วลง
ไอ้หยังไปช้าแท็ก
ตา
<laughs> เอามึงกินชินดาแบบตาสวดนะ
โอ้เบียเลย
ชิมดูพี่
จิ้มได้ได้บ่ได้ได้ปรุงหยัง
เอาว่าสมหรือผสม
โอ้ย มันสิเป็นหยังมันบ่แม่นมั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 นบ่ได้มีเลือด เอาสมซะบ่
ผสมก็ได้นะ
อืม
พอแล้ว
ได้แล้ว เชฟ
เดือน เดือน ถึงนัวไหม
เดือนเอาเอามาเลย
ใส่เบ็ดก่อน
มีตัดนั่น ตัดนี่ก็
เกลือด้วยพี่
อ่ะเป็นนัวเป็นนัว
เฮ้ยเป็นนัวเป็นนัว
มาตะปุกเป็นนัว
เป็นแต่ยะ
โหดทัว
มีตัด มีตัดเล็บ
ในวงการหาหนูอะ
มันคือสิใหญ่หั่งบ่นั่นแหละ
<laughs> มันออกออกออกเฮือนออกซ่านไปแล้ววะ
อืม
เป็นบ่จักเมื่อยบ่จักยังให้ไปสวน <laughs> ไป เฮ็ดหนึ่งไปสามเถอะ
เอ้ยบ่คำบ่ว่าบ่เฮาไปวะ
กูบ่แม่นตะเวนกูบ่จัก
จักโมงแล้ววะ
อ๋อไปครับ ลูกอยู่นะ
ยกเดี๋ยวนี้ก็ขนาดบ่ายโมงแล้วนะ
บ่ค่ำดอกไปมื้อนั้นสามโมง
สามโมงตายจังดิ
จริง
โอ้ย
รอบค่ำนะมันจะถึกตัวใหญ่
มือ
ใส่ฮอดหกโมงแลง
มันสิทันเนาะ ว่าไปมื้อน่ะจักโมงกว่าเฮาไปมื้อนั้น
ฮะ
จักโมงกว่าเฮาไปมื้อ
สองโมงเหยียบสองบ่ได้มั้ย
จักโมง เอาสิเหยียบสองเลยเดี๋ยวเฮาลงไปผู้ที่สอง
โอ้ยสามโมงก็อยากไปกระใจมักนะได้ก็ไป นาตาเปียว เสียดายบ่ได้นั่นหมอชื่อ
นี่เขานี่ตีกันเนาะ
ฮะ
เขาเนี่ย
โยค้างคนละกงเลย
เอาสมุดเอาพังในตัวเดียวกัน
ซีเมนต์บักพริกตัวนี้ โจ๊ะๆเลยนะพี่น้อง
ก้อยกะปอม
ใส่ลาย ยังวะ น้ำปลา
เด็ก
น้ำปลา เดือนตักปลาแดกดูเดือน
ในทางมันเด้ไผเลย
เอาตอนมันใส่น้ำอยู่บ่พี่
น้ำก็พอแล้ว
เออ เอาเดี๋ยวเอาตอนมันใส่น้ำ นี่อะไรใส่ลายอยู่ปลาแดกได้ไหม
จริงแล้ว
พอแล้วจ้ะ ลุ้นปาฏิหาริย์อย่างเดียวนะฮะ
ปลาแดกหอมปลาแดกหอม
ใส่เลยมั้ยเนาะ
โอ้ยแนวแต่เชฟและเชฟ
ชิม
อืม
เดี๋ยวนะ
สุดยอดคักคัก
ตักได้ไป เนาะ
อืม มันสุดยอดเลยแหละ อืมเรียบร้อยเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย จวดจวดเลยบาดเนี่ย
ไว้ให้ซีกัน
เริ่มเด้อ ก้อยกะปอมเด้อ
เฮ้ย
อืม
ลุกไหม
ยอดนะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
เอาคำปัดเลย
อ่าตัว
ไปเบิ่งแช่ได้นะหันมันมีอยู่ไร
เด้อเด้อเด้อพี่น้องเด้อ ก้อยกะปอมเด้อ